รอนานจนท้อมีอยู่จริงกับเกม Goddess Order เกม Action RPG จาก Kakao Games ที่เคยเปิดตัวเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันนี้เพิ่งจะเริ่มเปิด soft launch ในหลายประเทศเอง แต่ล่าสุดเนี่ยเขาก็มาพร้อมข่าวดีแล้วนะคะ เพราะเขาเตรียมเปิดให้ลุยทั่วโลกแล้ว แต่เมื่อไหร่นั้นยังคงต้องรอลุ้นกันต่อไปเนาะ Goddess Order เนี่ยมาในรูปแบบ Action RPG ผสมผสานการเล่นแบบ Hack and Slash แบบ Side Scrolling นะคะ งานภาพกราฟิกเนี่ยก็จะเป็นแบบพิกเซลจ๋าๆเลยให้เราเนี่ยสวมบทเป็นลิซเบธและผองเพื่อนนะคะ ออกปกป้องโลกจากภัยอันตราย สามารถสลับตัวละครได้ตามความต้องการเลยนะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเขาก็จะมีตัวละครอาชีพต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นนักดาบนักธนูพลหอกมือปืน แล้วก็อื่นๆ อีกเพียบเลย ให้เราเนี่ยจัดทีมพัฒนาตัวละครให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะคะ แน่นอนว่าเกมนี้เขาก็มาพร้อมระบบกาชาให้เราเปิดหาตัวละครกันด้วย นอกจากนี้นะคะยังมีระบบการต่อสู้แบบ พี วี พี ภารกิจลับมินิเกม และอื่นๆ ให้เลือกเล่นตามความชอบเลยนะ เป็นอีกหนึ่งเกมที่เกมเมอร์ชาวไทยเนี่ยรอเล่นกันไม่น้อยเลยทีเดียว แล้วเพื่อนๆที่กำลังดูคลิปนี้ล่ะเฝ้ารอเกมนี้เหมือนเรากันบ้างหรือเปล่า แวะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ